ว้าวค่อยๆไปนะลูกกอเอลพี woo. ่ก่อนเลยอันนี้กอะว่าเออเกอันเยเกาอัยเก่อนเยเก่อนเยเราเธอช้าๆลูกระวังน้องก็ชากน้องหล่นลงมานี่ดูพิธีดูพิธีดูพิธีนี่ไงโอ้น้องกอดแน่นเลยวะน้องเอ๋ ที่ทีมาแก้ตัวที่ต้องไปช้าๆนะพี่ทำได้ไปได้ไปต่อไปต่อได้ค่อยๆไปี่ีค่อยๆไปค่อยตายที่ทีทำได้หรอเอะก่อไม้ก่อไม้ไปเร็วที่ที่ไปครับชกชาชกชาไปไหนกัน ไปเที่ยวเที่ยวหล่ว้าว่อยๆไปนะลูกอเอพี่ก่อนเลยอันญาเกาะว่าเอออัเอเอวมากเลยกอดเอวอนอุยน่ารักกันเลยอุยโปโปโป๊พี่เจ๊โปเอลเอวเอวเอลไหนเอลอเอลสิลูกอั

ไม่มีรอยใครเลยอันนี้เลยเงา o w s h a d ระวังนะเาธอช้าๆลูกระวังน้องกระชักน้องหล่นลงมานี่ดูพิธีดูพิธีดูพิธี น้องกกานแน่เลยว่เองเอาหนักแน่ะเกาไหน่อยโอ้โหละบบคนเยอะๆตอนนี้เห็นตอนหนูค่อยๆแอนเลยลูกนี้นิ่งไปลูกทนอย่างดีเกาะไว้เกาะไว้นะโอ้ยจับแน่นๆลูก ว่าหลังลองใหม่พิธีมันกระตุกกรนะตุกไงยังกะไม่เป็นเก่งมากพี่เก่งมากนีนีตัดเงินพี่ก็อีกกอดเอวไว้ลูกอัญญาอัญญากอดกอดพี่เขาไว้กอดกอดพี่เขาพ่อพ่อครับครับน้องเขาไรมาจะใส่คอโคได้ไหมได้ไอบีบีบ รถ้วนีเขาไร ATV uh huh. ได้แต่มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์อาจจะยังเด็กไปหรือเปล่า uh huh. ค่อยๆไปไนะแต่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 น้องขี่ได้ที่แต่มีผู้ใหญ่ถ้าถ้าน้องขี่ได้น้องมีผู้ใหญ่จ้ะ

มบบนีไม่ดูพิธีดูพิธีพิธีทําได้นะพิธีค่อยๆเลี้ยวนะลูกเออเพิธีทําได้ไปหน้าไปต่อไปต่อได้ค่อยๆไปพิธีค่อยๆไปค่อยๆไปพิธีทําได้ลูกเอ๊ะกาะไว้เกาะไว้ไปเร็วพิธีไปครับพี่ฟ้าอันนี้พี่ฟ้าเด็กข้างหลังพี่ฟ้าช่วยอยู่พี่ฟ้าช่วยอยู่ แล้วพ่อไปด้วยไปด้วยใช่ไหมไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ทีเอางี้อ่ะอัญญาอัญญาลองนั่งของพี่ทีไหมเอาไหมพี่คิดว่าน้องเขาอยากเล่นนี่อยากเล่นนันนี้เหรอโอเค โอ้ส่งถึงที่เลยเนาะโอเคอะ้อ okay. งไี่บอกแล้วเ like ขาชอบเขาชอบเล่นตรงนี้มากกว่าใช่ไหม